กระแส พระพุทโธน้อยตอนนี้หลายคนเนี่ยอยากจับต้องอยากมีไว้อยากบูชาอยากได้ติดตัวขอปาฏิหาริย์ส่วนตัวก่อนวันนี้เราจะคุยเรื่องปาฏิหาริย์ล้วนๆคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
อืมอืม อืม ครั้งสุดท้ายที่ขอเนี่ยก่อนโควิดนะเช็คต้องจ่ายในวันจันทร์ล้านกว่าบาททีนี้วันอาทิตย์เนี่ยต้องหาเงินให้ให้ได้
ต้องหาเงินให้ได้ละ
แล้วก็ยังขาดอยู่เจ็ดแสนพอกำลังข้ามสะพานพระรามเจ็ด
กำลังจะถึงอ่ะกำลังจะถึงอ่ะเออ
กำลังจะถึง ก็มีฮัลโหลสายโทรมาเฮ้ยนัดเหรอครับพี่ว่าไงพอดีลูกค้ากูอยากได้พอดีเป็นพระปางไสยญาติใหญ่พอถึงหน้าวัดปุ๊บก็โทรมาจริงเฮ้ยราคานี้ได้เปล่าต่อราคา ได้เลยพี่พอจอดรถที่วัดอาวุธปุ๊บ
ยังไม่ทันสวดมนต์เลย
โอนเงินมาเงินเหลือเจ็ดแสนพอดีเป๊ะ ทีนี้ให้คุณ search รูปท่านที่เป็นรูปที่ท่านนั่งพับเพียบแล้วมีโต๊ะหมู่อยู่ข้างหลังเป็นรูปที่ท่านกล่าวสัจจวาจาว่ารูปนี้ไม่ว่าจะอัดกี่ล้านก๊อปปี้
อ่า
ใครใครได้เห็นรูปนี้เหมือนเธอได้เจอฉัน การที่คุณระลึกถึงท่านเนี่ยง่ายมากด้วยการที่คุณโหลดรูปท่านมา
ครับ อืม
แล้วท่านอ่ะกล่าวเป็น
อธิษฐานได้เลย
ใช่ถ้าคุณศรัทธาเมื่อไหร่แล้วคุณเริ่มปฏิบัติคุณจะรู้และจะเห็นด้วยตัวคุณเองถ้าคุณสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงคุณป่วยให้ไปเอาน้ำดื่มที่คุณแม่ให้ไปเอากล้วยที่ศาลาคุณแม่ให้เอาพริกไทยแต่ละอย่างจะมีพุทธคุณต่างกันทำไมท่านสจต้นท่านนี้ท่านถึงนับถือคุณแม่หลังจากหยุดงานการเมืองมาเนี่ย
อ่า ครับ
ก็เป็นโรคพุ่มพวงพอตากแดดปุ๊บเนี่ย พองเหมือนโดนไหม้เออ
พองเลย
ผมอะเอาน้ำที่ตั้งไหว้คุณแม่ให้พี่เขาดื่มแก้วเดียว
ครับ
หายถึงทุกวันนี้เลย
เฮ้ย
แกเลยศรัทธาคุณแม่มาก
คุณผู้ชมครับเมื่อวันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมานะครับผมเป็นการครบรอบนะฮะหนึ่งร้อยสามสิบปีนะของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติงนะครับผมถ้าหากพูดถึงพระเครื่องหลายคนจะรู้จักในนามของพระพุทโธน้อยนะครับผมซึ่งต้องบอกว่า ในปัจจุบันนะฮะมีการเช่าหากันตามหากันตามเก็บกันตามสะสมกันมากมายเลยคนที่เล่าได้ดีและให้ความรู้ได้ดีในเรื่องนี้คือพี่นัทแฟนพันธุ์แท้จตุคามรามเทพและวันนี้ผมอยู่กับพี่นัทแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ริวครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับพี่นัท ต้องเท้าความนิดนึงพี่นัท
ครับ
พระผงกระดูกผีมีหลายคนถามกันเยอะมากเลยพี่นัทจะสร้างเมื่อไหร่มีคนบอกอยากได้มากๆครับ
ครับ ปีนี้แน่นอน การสร้างพระผงกระดูกผีที่มีการสร้างมาตั้งแต่ปีสองสี่แปดห้าเนี่ย
ครับ
มันยาก
มันยาก
เราต้องศึกษาให้ดี
ใช
ต้องหาผู้เชี่ยวชาญจริงๆไปทุกที่ที่จะไปเอา
่ ครับ เชิญ
อังคาร
อ่า
ของวัดที่ตามเมนที่มีชื่อเสียงโด่งดังยกอย่างเช่นเมนวัดทอง
ครับ ครับ ว้าว
อ่าเมนวัดเงิน
ครับ
นะเมนวัดสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยคือชื่อวัดที่เป็นสิริมงคลเราจะไปเอาเถ้าอังคารจากที่เมนนั้นมา
ครับ ครับ ครับผมยังมีการเชิญผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ
เกี่ยวกับ คนตายเลยแหละ
คนตายโดยตรงเลยนะครับที่เกี่ยวกับการทำพิธีศพเขาเรียกจะมีบทสวดเฉพาะเกี่ยวกับคนตายที่
อ่า
ทำพระผงกระดูกผี
ใช่ใช่ต้องการอัญเชิญที่ถูกต้องอ่ะต้องอัญเชิญที่ถูกต้อง
อ่า ถูกเพราะนั้นจะครบทั้งสายพุทธคุณและในขณะเดียวกันก็เป็นสายของสายเวทโดยตรง
ใช่ แล้วก็สายเวท อืม
เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้ผมอยากให้ทุกคนติดตามไม่พูดถึงไม่ได้เนาะพี่นัทเพราะกระแสแรงมาก
ครับ โอแรงมากจริง
มีคนมาถามหาเช่ากับพี่นัทเยอะมากล่าสุด มีคนอยากได้งานแต่ว่าเขาไม่มีเงินคุณแม่เขาเห็นรายการของพี่ริวแล้วอยากจะเช่าให้ลูก
อือฮึ อ่าของพี่ริว เขา ใช่เขามาที่หน้าร้านพอมาเจอเสร็จผมก็ถามคำถามว่าอยากได้ไปทำอะไรครับบอกว่าเนี่ยลูกชายอยากได้พระผงกระดูกผีไปเพื่ออยากจะเอาไปให้ลูกชายสมัครงานแล้วเขารับทำงาน
อ่า อ๋อ
เราก็บอกเฮ้ยแล้วแล้วคุณทำไมต้องมาเช่าล่ะอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เชื่อมั่นว่าพระผงกระดูกผีจะช่วยเขาให้ได้งาน
ได้ อ่า
เราบอกแล้วมีเงินเท่าไหร่ครับเราบอกว่าก็เนี่ยก็ก็ไปกู้มาอะไรเฮ้ยงั้นไม่ต้องเออ
สรุปคือเงินนั้นคือกู้เหรอพี่นัทให้เขายืมเลย
ให้ยืมเลยเพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินให้เราอ่ะเพราะว่าเขาอยากจะให้ลูกเขาได้งานอย่างเงี้ยเรารับเงินเขาแล้วเอาพระให้กับมันไม่ถูกจริตผมอ่ะ
อ่า มันไม่ make sense เนาะมันเหมือนเราไปเอาเปรียบเขาอะเออแล้วพี่นัทก็ให้ไป
เออเออ มันไปเอาเปรียบอะนะ ให้ยืมผมบอกว่าเอางี้ละกันผมให้ยืมนะให้ยืมองค์นี้นะ
อ่า แต่ต้องเอามาคืนนะ
เออแต่ต้องเอามาคืนด้วยนะ
เอออ๋อ
ได้งานไม่พอนะลูกชายเขาเนี่ยไม่เชื่อว่าเขา
ได้งานเพราะกระดูกผี
เพราะผีพอได้งานเสร็จแม่เขาบอกลูกอยากได้ไว้ไหมคราวนี้ลูกเขาเหมือนไม่ค่อยสนใจคราวนี้แม่เขาเนี่ย
อ่า อาจจะคิดว่าได้งานแล้วได้งานด้วยตัวเขาเองอะไรอย่างนี้
ศรัทธา คือแม่เขาเนี่ยเจอประสบการณ์ตั้งแต่คืนวันนั้นที่เอาไปเลย
อืม ฮะ
แล้วลูกเขาก็ก็เจอแต่ลูกเขาก็ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งพอมาเจอผมตอนทุ่มกว่านั่งคุยกันแล้วก็กลับไปก็สองทุ่มกว่า
อ่า ครับ
คราวนี้ลูกเขาเนี่ยไปเห็นภาพเพ้นที่ฝาผนังอ่ะเขาก็บอกแม่แม่จอดรถก่อนหนูอยากถ่ายรูปตรงเนี้ย แม่เขาก็บอกอยากกลับอ่ะอยากจะรีบกลับก็เฮ้ยรีบรีบกลับนะลูกนะเพราะมันดึกแล้วพรุ่งนี้ต้องไปทำงานก็ลงไปถ่ายรูปเซลฟี่กันแม่ลูกอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
คราวนี้พอแม่เขาอยากกลับลูกก็ยังอยากถ่ายรูปอยู่ใช่ไหม ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงว่ามึงกลับบ้านได้แล้ว
เฮ้ย
ทั้งสองคนได้ยินพร้อมกัน
ซึ่งตรงนั้นไม่มีใคร
ไม่มีคนเสร็จปุ๊บก็เฮ้ยแม่แม่ได้ยินเสียงป่ะแม่ก็พยักหน้าแล้วพาลูกขึ้นรถเลยกลับเลยคราวนี้พอวันที่เขาสมัครงานอ่ะงานมันก็ผ่านง่ายง่ายมากจน
กลับเลย อ่า
เขาไม่คิดว่าเขาจะได้งานนี้เพราะว่ามีคู่แข่งเขาเนี่ย
เยอะมาก
หลายสิบคนหลายสิบคนแล้วคู่แข่งเขาอะทุกอย่างพร้อมมากกว่าเขาแต่เขาได้คนแรกเลยพอเขาได้เสร็จปุ๊บแม่เขาเลยถามว่าลูกอยากได้พระนี้เอาไว้ไหม
อืม
โอ้ยถ้าแม่อยากได้แม่ก็ซื้อไว้เองสิแล้ว
อารมณ์แบบว่าเหมือนเหมือนแบบว่า
ไม่ได้เชื่อ
ไม่ได้เชื่อแต่ถ้าไม่อยากได้ก็เอา
เออถ้าแม่อยากได้แม่ก็เอาไว้เอง พอพูดจบขาดคำปุ๊บเนี่ย ลูกเขาเล่าให้ฟังเขาถูกเฟี้ยงหัวด้วยอะไรก็ไม่รู้ต้องไปฟังในคลิปนะ
อ๋ออยู่ดีๆอยู่ดีๆมีของ
อะไรเฟี้ยง
มาจากไหนไม่รู้
ซึ่งก็มองไม่เห็นแต่เห็นว่าเป็นเสียงฟุบมาแล้วก็เพ่งแบบเอ้ยแล้วก็หลบอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เหมือนดวงวิญญาณในนั้นก็บอกเฮียกูช่วยมึงยังไม่รู้ตัวมึงยังไม่สำนึกอีกนะอะไรประมาณนั้นนะ
เออ อ่ะคุณผู้ชมนี่ก็คือเป็นเรื่องราวจริงๆเกิดขึ้นแต่คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาแล้วกันนะฮะส่วนใครที่มีความต้องการหรืออยากจะติดตามเรื่องราวของพระผงกระดูกผีที่พี่นัทจะทำการจัดสร้างในปีนี้รอติดตามเป็น
อืม
อี พี อี พี แล้วกันเราจะแจ้งความคืบหน้าให้คุณผู้ชมทราบนะฮะ
อืม
แต่ตอนนี้มาถึงเรื่องราวสำคัญในวันนี้ก็คือว่าวันที่สิบมีนาที่ผ่านมาเป็นวันของ
ครับ ครับ ตรงกับวันเกิดของคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม
คุณแม่คือใครฮะ
ท่านคืออุบาสิกาที่ปฏิบัติธรรมจนสำเร็จเป็นอริยมรรคเป็นพระอริยบุคคลฝ่ายหญิงซึ่งท่านพูดด้วยวาจาของท่านและมีการจดบันทึกในหนังสือและมีการตีพิมพ์ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับหนังสือที่ตีพิมพ์เนี่ยก็คือสองสี่เก้าสี่กับสองสี่เก้าหก
ครับ ครับ
ว่าฉันสามารถเข้านิโรธสมาบัติได้
โอ
การที่เข้านิโรธสมาบัติได้หมายความว่าเราจะต้องปฏิบัติธรรมจนเลยขั้นโสดาบัน
้ อ่า
เลยขั้นสกิทาคามี
ครับ
ขั้นต่ำต้องเป็นพระอนาคามี
การมี
ขึ้นไป
ก็คือไม่กลับมาอีกแล้วอืม
ถึงพระอรหันต์ใช่ครับต้องมีแค่สองขั้นสุดท้ายที่จะสามารถเข้านิโรธการเข้านิโรธความหมายคือการดับทุกข์สิ้นเชิง
ถูก
นะก่อนที่จะนิพพานนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
คุณแม่เนี่ยเข้านิโรธบ่อยมากและหลายครั้งปาฏิหาริย์แรกเลยเนี่ยฮะที่เกิดกับท่านนะฮะเอ่อต้องเล่าก่อนว่าท่านเนี่ย เดิมนามสกุลชื่อนามสกุลกลิ่นผกา
ครับ
ซึ่งท่านน่ะเป็นคนแถวย่านบางปะกอก
ครับ
นะฮะแล้วก็มีลุง เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังระดับประเทศ
เฮ้ย
ชื่อว่าหลวงตาพริ้งวัดบางปะกอกเป็นลุงของท่าน
อ๋อ
แล้วก็สอนกรรมฐานเบื้องต้นให้ท่าน
ครับ
ในหลวงตาพริ้งเนี่ยซึ่งเป็นมีศักดิ์เป็นลุงเนี่ยได้บอกคุณแม่ไว้ว่าบุญเรือน เมื่อเธอออกจากที่นี่ไปและเธอโตขึ้นหลังจากนี้ห้ามด่าใครนะ
อ
ถ้าถ้าด่าใครว่าใครก็จะเป็นไปอย่างนั้นแต่ถ้าพูดในสิ่งที่ดีให้ใครคนคนนั้นก็จะเป็นในทางที่ดี
ืม อ่า แปลว่าเหมือนท่านมีวาจาสิทธิ์ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ใช่ หลวงตาพริ้งยังบอกอีกว่าห้ามหงายฝ่าเท้าให้ใครดูจนกว่าเธอจะอายุหกสิบ
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าฝ่าเท้าของคุณแม่นะครับเป็นรูปดอกบัว
โอ้เหรอ
เป็นรูปพระเจดีย์เป็นรูปธงชัยพระอรหันต์เป็นรูปถุงเงิน
เหรอ เฮ้ย
นะฮะทั้งฝ่าเท้าทั้งสองข้างนะครับที่ห้ามหงายฝ่าเท้าให้ดูเพราะว่าบุคคลเหล่านั้นจะไม่เชื่อ
อ่า
เพราะบารมียังไม่เต็มแต่พออายุหกสิบบารมีจะเต็มแล้วสามารถสำแดงฤทธิ์ได้ปกติเลย
อ่า คือพูดง่ายว่าอะไรที่ยังไม่ถึงเวลาพูดไปก่อนมันจะกลายเป็นสิ่งที่คนจะมองว่าอุปโลก
ใช่จะปรามาสคุณแม่ได้พอคุณแม่อายุหกสิบปุ๊บเนี่ยท่านแสดงพิญญาได้ง่ายเหมือนดังพลิกฝ่ามือ
อ่าปรามาส เลยทำให้ถึงเวลาในการเปิดเผยตัวแล้วก็สิ่งที่เปิดเผยไปทุกคนก็ให้การยอมรับ
นะ ทุกคนเชื่อ ใช่ ใช่ครับปาฏิหาริย์แรกนะครับพอหลังจากที่ท่าน ย้ายจากบ้านบางประกอบนะครับมาอยู่แถวย่านสัมพันธวงศ์นะครับก็มาศึกษาธรรมะแล้วก็มาปฏิบัติกรรมฐานกับ
ครับ
อดีตท่านเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์นะครับนะครับจน ท่าน เคยบวชครั้งหนึ่งนะครับเป็นชีครั้งเดียวนะครับพร้อมกับสามีท่านก็คือสิบตำรวจโทจ้อยตรงบุญเติม
ครับ
พอบวชในพรรษาสามเดือนปุ๊บก็ลาสิกขาพอลาสิกขามาปุ๊บเนี่ยคุณแม่ก็ระลึกถึงตอนปฏิบัติตลอด คราวนี้ตอนอยู่กับสามีตอนนอนหลับในห้องเดียวกันนะครับสามีเนี่ยนอนกรน
ครับ
นอนกรนเสร็จจะมีเสียงกัดฟันนะครับแก๊ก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 นะครับทำให้ท่านตื่นตื่นเสร็จเนี่ยท่านเพ่งไปที่ที่เสียงของสามีแล้วก็เพ่งไปที่การกัดฟันของสามีมันเกิดเกิดการรำคาญเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เกิดเขาเรียกว่าใช้คำว่าธรรมะสังเวช
อ่าแกรกแกรกแกรกอืม อื
เป็นเหตุที่ทำให้ท่านบรรลุธรรมในคืนนั้น
อ
นะครับ
ื
เมื่อเมื่อท่านเกิดธรรมสังเวชปุ๊บเนี่ยท่านก็ระลึกถึงตอนที่ท่านมาปฏิบัติธรรมที่วัดสัมพันธวงศ์
ม ครับ
ท่านก็นั่งเข้าสมาธิในห้องนอนของตัวเองแล้วเอาเสียงกัดฟันตัวนั้นเป็นตัวทำให้จิตหดหู่
อืม
เราต้องหลุดพ้นจากตรงนี้ให้ได้ครับอยู่ดีๆท่านก็ได้อภิญญาแล้วท่านก็อธิษฐานว่าฉันน่ะอยากไปนั่งสมาธิที่วัดสัมพันธวงศ์จังเลย
ครับ ครับ
ลืมตาอีกทีตัวเข้าไปอยู่ในโบสถ์วัดสัมพันธวงศ์แล้ว
เฮ้ย
หายไปทั้งตัวเลย
เฮ้ย
อันนี้คือปาฏิหาริย์แรกคราวนี้ถ้ามันเกิดขึ้นแค่คนเดียวเนี่ยมันก็จะไม่มีคนเชื่อจริงไหม
โอเคใช่
ท่านก็ตกใจว่าเฮ้ยนี่เราเราเราทำได้ยังไงอะไรเงี้ยพอท่านมีสติอยู่ท่านก็เจริญกรรมฐานได้ว่าอ๋อท่านก็รู้แล้วว่า
มาได้ยังไงเออ
ท่านสำเร็จละท่านสำเร็จได้อภิญญาแล้วท่านก็อธิษฐานจิตให้กลับไปอยู่ที่เดิมได้
เฮ้ย
แล้วท่านก็ปลุกทุกคนขึ้นมาเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเราหายตัวไปอะ
อย่าบอกนะเหมือนดราก้อนบอลเลยที่แบบแวบ
ประมาณแวบ
ไปเลยเฮ้ย
อย่างนั้นอะใช่ใช่ แล้วเรื่องที่แปลกเลยคือรุ่งขึ้นมีการพิสูจน์ทันทีครับ
ว่าจริงหรือเปล่า
ท่าน ใช่ท่านไปพูดเลยแล้วอาจารย์ท่านนะฮะที่ท่านอดีตท่านเจ้าวัดสัมพันธวงศ์เนี่ยนะท่านก็บอกว่าเรื่องนี้บุญเรือนควรทำได้นานแล้ว
โอ
คือท่านรู้ล่วงหน้าอยู่แล้ว
้ท่านรู้ล่วงหน้าแล้ว
ว่าคุณแม่ทำได้แน่นะครับก็ให้พิสูจน์สิ
ครับ
ท่านเจ้าวัดบอกให้พิสูจน์เลยนะ ทุกคนวันนั้นมีคนไปดูเป็นร้อยนะจับคุณแม่เข้าไปอยู่ในโบสถ์แล้วปิดประตูโบสถ์ล็อกก่อน
อ่า คือปิดทั้งหมดเลยไม่มีทางออก
แล้วบอกให้คุณแม่หายตัวออกมาแล้วมาเจอที่ข้างนอก
ปรากฏว่า
ท่านทำให้เห็นเดี๋ยวนั้นว่าท่านเดินหายออกมาแล้วก็มาอยู่ข้างนอกเลยนั่นคือปาฏิหาริย์แรกที่มีการจดบันทึกแล้วมีคนเซ็นรับรองว่าฉันอยู่ในเหตุการณ์อ่า
เฮ้ย อ่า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  ตอนนี้คุณผู้ชมกระแส พระพุทโธน้อยต้องบอกเลยว่ามีคนขอให้พี่ริวทำ อี พี นี้เยอะมากเพราะกระแสเนี้ยตอนนี้หลายคนเนี่ยอยากจับต้องอยากมีไว้อยากบูชาอยากได้ติดตัวแต่ด้วยความที่พระที่คุณแม่ทำเนี่ย มันมีบางอย่างที่ไม่ได้บอก
ครับ
มันไม่ได้ชัดเจนมันจะต้องคนที่อยู่ในสายนั้นลึกๆตรงนั้นถึงจะรู้ว่าแท้หรือไม่แท้ทำไมพี่นัทถึงมาเป็นหนึ่งในสุดยอดของคุณแม่ได้ครับ
เนื่องจากผมเจอประสบการณ์ท่านตั้งแต่ช่วงประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยประมาณนะเริ่มรู้จักท่านฮะพอเริ่มรู้จักท่านเนี่ยสมัยนั้นนะพระเครื่องของท่านเนี่ยองค์ละห้าสิบบาทเองนะ
อืม ครับ ครับ
องค์ละห้าสิบบาทผมก็ได้รับการถ่ายทอดว่าท่านน่ะ เป็นอุบาสิกาผู้ที่ช่วยเหลือลูกเสมอ
ครับ
ใครมาปรนนาตัวเป็นลูกของท่านท่านก็จะช่วยเหมือนมารดาช่วยช่วยบุตรผมมาได้ศึกษาแล้วก็มาเจอปาฏิหาริย์กับตัวเองหลายครั้งมากผมกล้าพูดได้ว่า
ช่วยหมด ช่วยลูก ครับ
ไม่มีผู้หญิงคนใดในสามโลกที่มีฤทธิ์เท่าคุณแม่ผมใช้คำนี้เลยนะ
อ่ะ ขอปาฏิหาริย์ส่วนตัวก่อนวันนี้เราจะคุยเรื่องปาฏิหาริย์ล้วนๆคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะปาฏิหาริย์ส่วนตัวเอาของพี่นัทก่อน
อืมอืม อืม เรื่องการเงินเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่แบบว่าผมผมเป็นคนชอบบุ๊บบ้าซื้ออะเงินเราจะติดขัดแล้วบางทีเราเป็นคนชอบซื้อพระในราคาที่ถ้าสวยเราซื้อกล้าซื้อในราคาแพงมากเงินเราติดขัดเนี่ยแต่บางทีเราตีเช็คไว้ล่วงหน้าเนี่ย
ครับ
ถ้าพรุ่งนี้เราหาเงินไม่ทันเนี่ยเช็คเราจะเด้งเราก็จะเสียเครดิต
อ่า
ผมจะขอคุณแม่ครั้งสุดท้ายที่ขอเนี่ยก่อนโควิดนะเช็คต้องจ่ายในวันจันทร์ล้านกว่าบาททีนี้วันอาทิตย์เนี่ยต้องหาเงินให้ให้ได้
ต้องหาเงินให้ได้ละ
แล้วก็ยังขาดอยู่เจ็ดแสนก็เลย ทำไงวะเดี๋ยวขับรถไปขอคุณแม่เลยดีกว่าลูกศิษย์เนี่ยเขาจะฟังต่อๆกันมาตั้งแต่ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ว่าใครก็แล้วแต่ถ้าสะดวกอยากเจอฉันนะ
ให้ไปที่นั่น
วัดอาวุธให้ไปร่วมกันสวดมนต์
วัดอาวุธ อ่า
ตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงถึงบ่ายสอง
ครับ
ฉันจะอยู่แล้วสวดมนต์กับเธอแล้วมีเรื่องทุกข์ร้อนแบบร้อนจีๆเนี่ยไปที่นั่นก็จะคลาย
อ่า โอ้ถ้าอยากจะมาเจอฉันเวลาเนี้ย
อ่า ใช่
จิตคุณแม่จะอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่
โอ
แต่การที่ท่านอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้แปลว่าที่อื่นท่านไม่รับรู้นะครับ
้ อ่าอ่าอ่า
อ่าเพราะว่าโดยปกติแค่เราอธิษฐานถึงท่านท่านก็รับรู้เสมอ
ถูก
เหมือนท่านเปิดออนไลน์อยู่ตลอดเวลาทีนี้ผมก็เลยโทรหารุ่นพี่ท่านหนึ่งนะท่านชื่อท่านสจต้นนะครับแกก็ถามกลับมาเลยมีเรื่องอะไรเอามางั้นมารับพี่ด้วยทำไมท่านสจต้นท่านนี้ท่านถึงนับถือคุณแม่
อ่าอ่าอ่า
ท่านสจต้นท่านเนี้ยหลังจากหยุดงานการเมืองมาเนี่ย ก็เป็นโรคพุ่มพวง
โอ้
แพ้ภูมิตัวเองตากแดดไม่ได้
โลกนี้อันตรายนะ
ตากแดดไม่ได้แพ้ทุกอย่างเลย
มีโอกาสถึงชีวิตได้ตลอดเวลา
พอตากแดดปุ๊บเนี่ย พองเหมือนโดนไหม้เออ
พองเลย
ผมอะเอาน้ำ ที่ตั้งไหว้คุณแม่ให้พี่เขาดื่มแก้วเดียว
ครับ
หายถึงทุกวันนี้เลย
เฮ้ย
แกเลยศรัทธาคุณแม่มาก ขับขับนั่งคุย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 บอกเนี่ยเดี๋ยวจะไปขอคุณแม่พี่ขาดเงินเจ็ดแสนเออเดี๋ยวคุณแม่ก็ให้มึงอะไรเงี้ยเรายังไม่ได้ขอนะแค่คิดจะขอพอกำลังข้ามสะพานพระรามเจ็ด
อืม อ่า กำลังจะถึงอ่ะกำลังจะถึงอ่ะเออ
กำลังจะถึง ก็มีฮัลโหลสายโทรมาเอ้ยนัทเหรอครับพี่ว่าไงพอดีลูกค้ากูอยากได้พอดีเป็นพระปางสายญาติใหญ่เอ้ยแล้วพี่รู้ได้ไงอ่ะบอกอ๋อพอดีมาคุยเล่นกับพี่ต่อมาถามพี่ต่อว่ามีใครมีพระบูชาปางนี้ไหมเขาก็บอกนัดมีแต่จำนำว่าอยู่อยู่ในเซฟ
อ่า เฮ้ย
ต้องเดินเข้าไปในห้องแล้วเปิดเซฟพอถึงหน้าวัดปุ๊บก็โทรมาจริงเฮ้ยราคานี้ได้เปล่าต่อราคา ได้เลยพี่พอจอดรถที่วัดอาวุธปุ๊บ
ยังไม่ทันสวดมนต์เลย
โอนเงินมาเงินเหลือเจ็ดแสนพอดีเป๊ะ
เป็นกระแสแรงมากและคนตามเก็บเยอะมากคือพระ
พระพุทโธน้อย
พระพุทโธน้อยทำไมถึงชื่อพุทโธน้อย
เพราะว่าตอนที่ มีการขออนุญาตคุณแม่สร้างเนี่ยท่านเจ้าอาวาสวัดอาวุธที่ชื่อหลวงพ่อใหญ่ท่านเป็นศิษย์สำนักเดียวกับคุณแม่วัดสัมพันธวงศ์เหมือนกันเนื่องจากท่านรู้แล้วว่าคุณแม่เป็นผู้มีอภิญญา
อ่า
แล้วก็พอท่านมีอภิญญาลูกศิษย์ที่ใช้ คณะว่าคณะสามัคคีวิสุทธ์เนี่ยก็เอาของมาบูชาคุณแม่เช่นพวงมาลัย
ครับ อ่า ดอกไม้
เยอะมากนะต่อวันเยอะนะครับหลวงพ่อใหญ่ได้บอกว่าแล้วดอกไม้กับพวกนี้คุณบุญเรือนจะเอาไปทำอะไรคุณแม่บอกว่าไม่ได้ทำอะไรก็เอาไปทิ้งอย่างนั้นฉันขอเอามาทำพระได้หรือไม่
อ่า
คุณแม่ก็เงียบเลยพิจารณาถ้าท่านอยากจะเอาไปสร้างพระก็คงได้นะหลวงพ่อใหญ่เนี่ยก็บอกว่าถ้าฉันสร้างพระฉันจะเชิญท่านอ่ะก็คือคุณแม่
ก็คือเชิญคุณแม่
ให้อธิษฐานจิตพระได้หรือไม่
อืม
คุณแม่ก็นั่งเงียบไปสักพักหนึ่งแล้วบอกว่าถ้าทำต้องด้านหน้าเป็นพิมพ์นี้และด้านหลังเขียนคำว่าพุทโธ
โอ
เราจะอธิษฐานให้นะหลวงพ่อใหญ่ท่านก็เลยเอาเกสรดอกไม้
้
แล้วก็เอามวลสารของพระกุเนื้อพระสมเด็จก็มีนะครับพระโบราณต่างๆเอามาผสมรวมกันแล้วก็มากด
ครับ อื ม ครับ
เป็นพิมพ์พระพุทโธน้อย
เวลาไหว้พระสวดมนต์ถ้านึกอะไรไม่ออกก็ท่องพุทโธพุทโธพุทโธใน่ใจ
ใช ใช่
ก็คือพุทโธอันนี้
ท่านตั้งใจจะทำให้เป็นที่พึ่งที่ระลึกในยามคับขันเขาเรียกว่ามีพระอยู่ภายนอกและให้มีพระพุทโธอยู่ในใจด้วยมีทั้งภายนอกและภายในนะครับนี่คือเจตนา
อืม ครับ อยู่ในใจ ครับผม มีทั้งหมดกี่พิมพ์ครับ
มีทั้งหมดสี่พิมพ์พิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่พิมพ์จัมโบ้
ครับผม
ในสี่พิมพ์นี้มีแยกออกไปไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าบล็อกถึงสี่สิบบล็อก
โอ้โห
ด้วยเหตุผลที่ว่าต้องกดพระจำนวน
เออ
หนึ่งแสน องค์
ครับเอาวันนี้พี่นัทมีอะไรมาให้ดูบ้าง
ครับ อันนี้ก็มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่
อ่ะขอ คนที่นิยมห้อยส่วนใหญ่เนี่ยเขาได้เรื่องอะไรฮะ
จะมีอยู่สามเรื่องหนึ่งธุรกิจการงานของตัวเองจะเจริญรุ่งเรืองค้าขายดีขออนุญาตเอ่ยชื่อน้องบอยท่าพระจันทร์
อ่า อ่า
ก็เคยติดขัดเรื่องการงาน
อืม
ซื้อของติดมือเป็นล้านเลยแล้วก็ไปไหว้คุณแม่ที่วัด
อ่า ก็สำเร็จ
แล้วเย็นนั้นขายได้เลย
ว้าว
หลักล้าน เมื่อหลายปีก่อน
ปีก่อนมา
ต้องมียี่สิบปีขึ้น
ครับ
อยากเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็ได้เพราะท่านมีสามีเป็นตำรวจทีนี้เรื่องที่สองที่ทุกคนเจอประสบการณ์กับท่านเป็นเอกอุไม่แพ้เรื่องธุรกิจและเรื่องการเงินคือเรื่องสุขภาพถ้าคุณสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงคุณป่วยให้ไปเอาน้ำดื่มที่คุณแม่ให้ไปเอากล้วยที่ศาลาคุณแม่ให้เอาพริกไทยแต่ละอย่างจะมีพุทธคุณต่างกัน
ก็ได้ อ่า ครับ พูดง่ายๆว่าถึงในปัจจุบันนี้ถ้าเกิดใครเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าถ้าคุณมีความเชื่อเรื่องนี้ก็คือของที่ไปเขาเอาไปไหว้ถวายคุณแม่เป็นกล้วยเป็นอะไรคุณเอากลับมาทาน
นั่นแหละ คุณเอากลับได้เลยแต่คุณก็เอาของคุณไปแลกกันนะ
โอ้ ครับ
อ่าคราวนี้
อ่าแล้วก็มีน้ำมนต์
ใช่
อืม
ท่านใดที่เดินทางไม่ได้นะก็ท่านก็สั่งไว้ก่อนท่านสิ้นว่าในทุกๆวันนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ไม่สะดวกในการเดินทางไปที่วัดอาวุธหรือวัดสัมพันธวงศ์
ทำที่บ้านตัวเองก็ได้
ทำที่บ้านตัวเองได้เลยนะครับในทุกวันเสาร์แปดโมงเช้าวันเสาร์ก่อนบ่ายสองให้คุณตั้งของทุกอย่างที่คุณอยากให้ท่านอธิษฐานจิต
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกไทยกล้วยเครื่องครัวเกลือข้าวสาร
ครับ อ่า
ทำไมเพราะ
ต้องตามนี้เลยนะตำราตามนี้เลย
ของ ตั้งได้เลยทุกอย่างที่เป็นของกินน่ะตั้งได้เลยท่านจะมาอธิษฐานให้เป็นของทิพย์
อืม ครับ
และคุณจะใช้ดื่มกินได้ตลอดสัปดาห์
จะมีรูปเคารพท่านหรือไม่มีขอแค่จิตนึกถึงแม่
ถึงท่านใช่
ก็มา
ใช่
แต่ถ้าคุณมีพระก็เอาพระขึ้นมาอธิษฐาน
ก็ดีอธิษฐานคราวนี้ให้คุณ
อืม
search รูปท่านที่เป็นรูปที่ท่านนั่งพับเพียบแล้วมีโต๊ะหมู่อยู่ข้างหลังเป็นรูปที่ท่านกล่าวสัจจวาจาว่ารูปนี้ไม่ว่าจะอัดกี่ล้านก๊อปปี้
ครับ อ่า
ใครใครได้เห็นรูปนี้เหมือนเธอได้เจอฉัน ใครที่ระลึกถึงท่านและมีรูปท่านหรือมีวัตถุมงคลของท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงแม้แต่รังสีปรมาณูข้อห้ามเลยนะ อดีตชาติท่านนะครับคือย่าโม
เอ้า
ท่านระลึกชาติสามชาติแล้วบันทึกไว้ในหนังสือของท่านนะครับ บอกว่าคนที่เชื่อก็ดีแต่คนที่ไม่เชื่อก็ดีหมายความว่าถึงเวลาท่านพูด
อืม
นั่นคือท่านพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าสิ่งที่ท่านพูดทุกคำเป็นความจริง
ครับ อ่า
นะครับท่านระลึกชาติให้ให้ฟังสามชาติ
ครับ
ชาติหนึ่งเนี่ยท่านเคยเกิดเป็นองค์หญิงทางเหนือ
ครับ
อีกท่านอีกชาติหนึ่งเนี่ยเป็นคนเข็นใจแล้วก็ตายในตั้งแต่วัยเด็ก
อืม
ส่วนชาติก่อนยังเป็นคุณแม่บุญเรือนคือเป็นหญิงชื่อโม
อ๋อ
ปราบเจ้าอนุวงศ์ที่โคราช
อ๋อ
นะท่านคือผู้หญิงโมที่กลับชาติมาเกิด
ครับ อืม
และเมื่อท่านอธิษฐานตรงนี้เสร็จปุ๊บใครก็แล้วแต่ที่ไม่รักชาติไม่รักแผ่นดินไม่รักพระมหากษัตริย์บูชาท่านไม่ขึ้น
ห้อย ไม่ขึ้นข้อแรกคนที่จะห้อยได้ต้องรักชาติรัก
แผ่นดิน
แผ่นดินรักพระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์ใช่ครับ
นี่คือข้อที่หนึ่งถ้าคนที่จะห้อยแล้วปัง
ข้อที่หนึ่ง ปังแน่แล้วเรื่องธุรกิจการงานนะครับไม่ว่าผมจะเจอใครก็แล้วแต่ที่วิกฤตนะครับผมมอบพระพุทโธให้เป็นที่ระลึกเนี่ยในอดีตนะทุกคนปัจจุบันทุกคนเป็นเศรษฐีทุกคนผมเคยเจอคนหนึ่งครับยังเป็นสนิทกันอยู่เนี่ยครับเป็นเซียนพระนครปฐมแล้วกันนะติดหนี้เกือบร้อยล้านอ่ะแล้วผมไปเจอเขาที่ศูนย์พระ
อ่า อืม
เจ เจ ม แล้วเขาก็แบบหน้าตาหดหู่อ่ะเราก็ตอนนั้นเราพกพระไปนะเราบอกพี่
อ่า ครับ
พี่เชื่อผมนะพี่เอาพุทโธในห้อย
ครับ
แล้วพี่จะฟื้นภายในหนึ่งปี
ครับ
นี่ร้อยล้านพี่จะใช้โหปีหนึ่งมัน
อืม ผมผมผมขอเป็นตัวแทนของคนบางคนแล้วกันที่เขาดูอยู่บางทีเขาฟังฟังแบบเหมือนเราอวยกันเองหรือเปล่าผมถามแบบในมุมไม่เชื่อเลย
ครับ
พี่นัทแต่งเรื่องปะโม้ปะ
โอ้ยอย่างนี้ทุกคำที่ผมกล่าวเนี่ยเป็นสัจจวาจาถ้าคำใดที่ผมปั้นแต่งขึ้นมาเพื่อจะทำให้ผมได้ทรัพย์หรือว่าหลอกลวงประชาชนอ่ะ
อืม หวังผลอย่างอื่นอ่า
ขอให้ผมชิบหายไปในสามวันเจ็ดวัน
เพราะฉะนั้นคุณไปพิจารณาเองนะครับเขายืนยันด้วยตัวเขานะฮะ
ผมจะบอกว่าผมเนี่ยไม่เคยคิดที่จะพูดกับสื่อมวลชนหรือพูดกับพี่ว่าเฮ้ย
อืม
ผมมีพระคุณมาซื้อจากผมสิ
ใช่
ผมจะบอกเสมอว่าการที่คุณระลึกถึงท่านเนี่ยง่ายมากด้วยการที่คุณโหลดรูปท่านมา
ครับ อืม
แล้วท่านอ่ะกล่าวบริษัท
อธิษฐานได้เลย
ใช่คุณแม่เนี่ยเป็นสาวกตถาคต
ขอแค่ระลึกถึง
ระลึกถึง
ก็เห็นท่านได้
เพราะว่าท่านคืออริยบุคคลฝ่ายหญิงก็คือเป็นพระสงฆ์องค์หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ครับ อันนี้พี่ริวต้องยืนยันนะว่าพี่นัทไม่ได้เป็นคนมาให้พี่ริวถ่ายนะครับพี่ริวเป็นคนหาเรื่องมาถ่ายเองนะฮะเพราะว่าเห็นความศรัทธาของหลายคนที่ถามพี่ริวมาเยอะแล้วเขาอยากได้ข้อมูลจริงๆพี่ริวก็เลยต้องสืบเสาะว่าใครอ่ะคือคนที่รู้เรื่องของคุณแม่เยอะที่สุดและใครที่เชี่ยวชาญทางด้านพระเครื่องของคุณแม่เยอะที่สุดมันไม่มีทางปฏิเสธได้เลยว่าคือคนคนนี้พี่ริวก็เลยต้องต้องหาเรื่องมาคุยวันนี้มาคุยถึงได้เห็นว่าพระคุณแม่สวยมากก็เลยอยากรู้ความเป็นมาและปาฏิหาริย์ทำไมคนถึงต้องไปเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้หรือคุณแม่คนนี้มี
ครับ ขอบพระคุณมาก โอ้ขอบคุณมากครับ ครับ
อภิญญาจริงๆเนี่ยมันเลยเป็นที่มาที่เรามานั่งเล่าให้ฟังกันทีนี้ผมขออนุญาตดูนิดนึงฮะอย่างองค์เนี้ย
ใช่ เมื่อกี้พิมพ์ใหญ่ใช่ไหม
อันนี้คือพิมพ์ใหญ่ราคาอยู่เท่าไหร่ปัจจุบัน
แล้ว พิมพ์ใหญ่วันนี้ราคาบวกลบอยู่ที่สองแสนอัพ
อ่ะมีพิมพ์ใหญ่แล้วพิมพ์อะไรครับ
เอ่อมีพิมพ์กลางนะครับ
พิมพ์กลางคือ
พิมพ์กลางนี่กลางเนื้อปูนเสกอันนี้พิมพ์กลางเนื้อปูนเสกนะครับ
เนื้อปูนเสก เนื้อปูนนี่
ก็เกิดจากคืออย่างนี้
อยู่ในราคาเลนส์ประมาณเท่าไหร่
ห้าหมื่นบวกลบแล้วก็พิมพ์เล็กในนี้จะเป็นพิมพ์เล็กซะส่วนใหญ่นะครับเป็นพิมพ์เล็ก
อ๋ออย่างนี้เรียกว่าพิมพ์เล็ก
อ่ะอย่างนี้เนี่ยพิมพ์เล็กเราดูเนี่ยครับอันนี้อันนี้กลางอันนี้เล็กนะครับ
อ่า
ให้สังเกตที่บัวนะครับเล็กจะมีบัวแปดเม็ดพิมพ์กลางจะมีบัวหกเม็ด
ครับ
นะครับแต่เนี้ยพิมพ์กลางบัวหกเม็ดเนี่ยแตกต่างจากพิมพ์ใหญ่ตรงที่ ขนาดเขาจะเล็กกว่าพิมพ์ใหญ่เห็นไหมครับ
อ่าเห็นครับ
พิมพ์ใหญ่ก็เป็นพิมพ์ที่มีบัวหกเม็ดเหมือนกันแต่ขนาดจะใหญ่กว่าเลยอย่างชัดเจน
ครับ อ่า เลนส์ราคาที่คุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ที่เขาสามารถจับถึงสมมุติว่าเขามาหาพี่นัทเพราะเขาทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าใครที่มาเช่าพระกับพี่นัทเนี่ยพี่นัทจะมีออกใบ
รับประกัน
ใบรับประกันแล้วก็เขียนไว้เลยว่าคุณซื้อไปคุณซื้อไปตอนนั้นน่ะณตอนนั้นน่ะเท่าไหร่
ซื้อคืนในราคาเต็ม ครับ
คุณเอามาคืนเนี่ย
ก็ราคาเท่านั้น
ราคาเท่านั้นแต่วงเล็บนะว่าพระต้องอยู่ในสภาพคงเดิมอ่า
ไม่หักเปอร์เซ็นต์ สภาพเดิม ครับ
อยากรู้ราคาครับ
ถ้าเกิดเป็นพิมพ์เล็ก
ที่แบบจับต้องได้อ่ะสมมติเนื้อดำอย่างนี้เนื้อดำนี่มีความพิเศษยังไงแพงแพงต่างกันยังไง
โอ้โห ถ้าเนื้อเนื้อ อย่างนี้เนื้อดำเนี่ยมันเกิดจากการที่ทางวัดนะครับเขาเอาใบลานที่มีคาถาเป็นธรรมะที่ถูกมอดกินปลวกกินนะครับเอามาคัดลอกใหม่
อ่า อืมอืมอืม ครับ
เก็บฉบับใหม่ไว้เอาฉบับเก่ามาเผาแล้วเอาใบลานนำมาผสมเป็นมวลสารของเนื้อใบลาน
อ่า ครับ
นะครับเนี่ยผมเช่ามาเนี่ย
อย่างอย่างนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ผมเช่ามาในพี่ดูปีหกหกศูนย์ห้าแสนสองพี่
โอ้โห
นี่เช่าเช่ามาแสนสอง
นี่คือพิมพ์เล็ก
พิมพ์เล็กพิมพ์เล็ก
ถ้าเป็นสีดำคือบอกได้เลยว่าราคาสูง
เป็นเป็นเป็นสีที่มีราคาติด top
อ๋อโอเคครับผมอ่ะ
อ่าสีที่ top นะครับ
ต่อมาต่อมาเอ่อองค์
ถ้าเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์นี้อ่ะอย่างเงี้ย
อ่ะองค์นี้อ่ะอย่างพิมพ์เล็กองค์นี้ประมาณ
อ่ะอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นพิมพ์เล็กเนื้อผง
อย่างนี้ประมาณ
อันนี้เฉพาะพระก็บวกลบประมาณหนึ่งแสน
หนึ่งแสนบาทครับผมยังจับต้องได้
ครับครับ ครับ
มีเนื้อไหนอีกครับที่สามารถจับต้องได้
ก็ ในนี้อันนี้ก็เนื้อผงครับอันนี้เนื้อผงพิมพ์เล็กเหมือนกันอันนี้นี่เช่ามาเก้าหมื่น
เนื้อนี้ อย่างนี้ประมาณ เก้าหมื่น
อ่า
ครับผม
อย่างนี้อย่างนี้เนื้อดิน
อ่าเนื้อดิน
นะอย่างเงี้ยเอ๊ะอย่างเงี้ยเนี่ยผมผมเรียนเนี่ยราคาทุนแค่หมื่นกว่าบาทเองหมื่นหนึ่งพันตั้งแต่พศนู่นปีหกห้า
อ่า ปีหกห้า
แต่วันนี้ราคามันอัพขึ้นผมก็เปิดหน้าร้านอยู่เจ็ดหมื่นอย่างเงี้ย
เฮ้ยคุณผู้ชมอันนี้พูดจริงนะพี่นัทน่ะเป็นคนละเอียดละเอียดนะครับไม่ได้โกหกกันด้วย
เขียนทุนเลย อ่ะ เขียนวันเดือนปีที่ซื้อด้วยแล้วซื้อใคร
เขาเขียนเขาเขียนไว้เลยว่าเขาซื้อเมื่อวันที่สี่เดือนสิบปีหกห้าในราคาหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อ่าใช่ ใช่เจ็ด
ปีนี้หกเจ็ดที่เราถ่ายทำเนี่ย
อ่า ปีกว่า
ปีกว่าเองเจ็ดหมื่น
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นแปลว่าพระคุณแม่เพิ่มขึ้นในทุกๆกี่เดือนฮะ
ทุกพิมพ์เลยคืออย่างนี้ครับมันวันนี้นะครับกระแสคุณแม่มาแรงเพราะว่าคนเจอประสบการณ์เยอะแล้วคนน่ะทุกตอนนี้ทุกคนเป็นสื่อหมด
ทุกพิมพ์ ครับ
มี TikTok เป็นของตัวเองมี
อ่า
Facebook เป็นของตัวเองลงโพสต์ลงอะไรก็เกิดขึ้นมันมันก็เกิดเป็นไวรัลขึ้นมา
ครับ พอได้ฟังผมเลยเกิดความเคารพแล้วก็ศรัทธาคุณแม่มากๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเนี่ยที่คิดว่าสนใจเพราะพี่นัทพยายามพูดเสมอว่าคุณไม่ต้องเช่า คุณไม่ต้องซื้อก็ได้แค่คุณนึกถึงแต่ถ้าเกิดคุณสนใจแล้วคุณอยากจะมีพระของคุณแม่ติดตัวให้มาที่ร้านพี่นัทอยู่ที่พันทิพย์ชั้นสอง
ก็สำเร็จ ชั้นสองผมผมอยากจะบอกอย่างนี้คุณศรัทธาแล้วคุณอยากเช่าองค์เดียวเนี่ย
เออ
ไม่ว่ากัน
ใช่
ศรัทธาก็เช่าในราคาถูกๆไปได้แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณคิดจะเช่าพระองค์ที่สอง
ได้ อ่า
ผมพูดเสมอนะครับกับทุกๆท่านที่มาถาม
ถูก
จงคิดเป็น business ทันที
อ่าพี่นัท
พุทธคุณคุณได้แน่นอนแล้วคุณต้องคิดเป็น business ทันทีนะ
พี่นัทเขาสอนผมเหมือนกันตอนผมมาถามพี่นัทว่าผมจะเช่าพระอะไรดีพี่นัทบอกว่าถ้าพระองค์แรกอ่ะเลือกที่ตัวเองชอบที่สุดแต่ถ้าคุณริวคิดว่าจะมากกว่าสององค์อ่ะอันนั้นอ่ะคุณต้องคิดแล้วว่าเก็บแล้วจะมีมูลค่าไหม
ใช่ศรัทธาที่สุด ใช่ทำเป็น business เลย
แต่แต่ตอนนี้ต้องบอกว่า ข้อแรกอ่ะคุณศรัทธาแต่แต่ถ้าคุณมาเอาถูกที่ถูกทางอ่ะ องค์แรกก็เป็น business แล้วนะ
เป็น business ได้เพราะว่าคือผมเป็นคนเดียวที่มาเช่าพระกับผมเนี่ยเหมือนผมยืมเงินคุณมาใช้
ครับ
คุณยืมพระผมไปห้อย
อ่า
อย่าทำให้เสียสภาพเมื่อไหร่ที่คุณไม่อยากห้อยไม่อยากบูชาเอากลับมาผมก็คืนเงินให้คุณเต็มจำนวน
ครับ เต็มจำนวน
เป็นคนเดียว
เต็มจำนวนไม่ว่านะถ้าช่วงนั้นราคาพระขึ้น
ไม่แน่ มาคุยกันตามราคาพระขึ้นได้
คุณก็เท่ากับว่าเท่ากับคุณมีดอกเบี้ย
คุณมีกำไร ใช่ใช่ใช่
อ่าเพราะนั้นใครสนใจนะตอนนี้พี่นัทก็ยังมีพิมพ์ที่หลายคนตามหาอยู่นะครับผม
ยังพอมีแต่ก็เหลือไม่เยอะนะเหลือประมาณไม่ไม่กี่สิบองค์แล้ว
อืม ครับ
แต่ก็ยังย้ำอยู่นะครับว่าถ้าเราศรัทธานะครับเพียงแค่คุณโหลดรูปท่านมาแล้วเอาไว้ในมือถือนะครับแล้วคุณอธิษฐาน
ครับ
ถึงท่านท่านมีบทคาถาพระศิวลีด้วยนะครับ
ครับ
ให้สวดตามกำลังวันนะครับให้ search Google ดูนะ
อ่า
แล้วเป็นคาถาเรียกลาภของท่านนะครับ
ครับ
ผมไม่ได้อยากได้เงินของพวกท่านครับแต่ถ้าคุณศรัทธาเมื่อไหร่แล้วคุณเริ่มปฏิบัติคุณจะรู้และจะเห็นด้วยตัวคุณเอง
ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมสาเหตุที่ผมต้องเลือกปรึกษาพี่ชายคนนี้เพราะว่าตั้งแต่ผมรู้จักเขามาเนี่ยเขาไม่เคยบอกผมนะครับว่าคุณริวต้องเช่าอะไรคุณริวต้องซื้ออะไรเขาจะย้ำเสมอเลยว่าต้องไปถามตัวเองก่อนว่าอยากได้อะไร
อยากได้อะไร
เพราะนั้นวันนี้เหมือนกันครับการที่คุณผู้ชมได้ดูรายการวันนี้แล้วหลายคนที่ศรัทธาคุณแม่แล้วก็อยากจะมีพระของคุณแม่ติดตัวผมเชื่อว่าผู้ชายคนนี้ ถ้าคุณได้ฟังทุกประโยคเขาไม่ได้บอกคุณเลยนะว่าต้องมาซื้อต้องมาซื้อเขาแค่บอกว่าคุณโหลดรูปแล้วคุณอธิษฐานนึกถึงแม่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากได้สิ่งที่เป็นพระของคุณแม่ผมอยากให้คุณลองนึกถึงเขาครับเพราะว่าเขาจริงใจไม่มีใครหรอกครับซื้อขายพระแล้วบอกว่าเอามาคืนแล้วได้เต็มจำนวนเพราะโดยทั่วๆไปที่เรารู้กันก็คือต้องมีหักนู่นหักนี่หักนั่นในราคาพระที่ขึ้นเขาก็จ่ายที่ขึ้นให้ด้วยถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจยังไงซื้อไม่ซื้อนะพี่นัทบอกว่าแวะมานั่งคุยได้
โหลดรูป สำเร็จ คุยได้คุยได้
มาดูที่ร้านได้มาดูของจริงก่อนดูแล้วถูกโฉลกถูกใจก็ค่อยมาคุยกันนะครับผมแต่มีข้อแม้นะโทรมาถามก่อนว่าพี่นัทอยู่หรือเปล่า
ครับ ใช่ อยู่หรือเปล่า
เพราะว่าบางคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างวันนี้ลูกค้าที่ยืนรออยู่เนี่ยเขาอยากเขาอยากเจอพี่นัทนะแต่เขาต้องโทรมาเช็คนะเพราะว่าก็ไม่ได้เจอได้ง่ายๆนะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าพี่นัทเองอ่ะตอนนี้เขามี
รอในห้าโมง เจอได้เจอได้ติดงานติดงาน
เขามีสิ่งในใจที่เขารู้สึกว่าเขาช่วยคนได้
ใช่ใช่
นั่นคือเรื่องของพระผงกระดูกผีพี่นัทก็เลยทำการบ้านอย่างหนักเลยกับการจัดสร้างในครั้งนี้เพราะว่าในอดีตเนี่ยการจัดสร้างเนี่ยเป็นพระสร้าง
อืม โหหนักเลยครับ ใช่แล้วท่านเป็นพระที่จอมเวทจริงๆอ่ะเดินทางมาจากสุรินทร์ลูกครึ่งเขมร
แต่ ถูกต้องเพราะฉะนั้น ใช่เพราะฉะนั้นการที่เรากำลังจะนำประวัติศาสตร์กลับมาใหม่เนี่ย
ย้อนกลับมาเนี่ย
มันจะต้องละเอียดในทุกพิธีการทุกความสำคัญ
และเราต้องเจอจอมเวทแบบนั้นด้วยนั่นนะฮะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นนะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมยังไงติดตาม อี พี นี้แล้วใครสนใจนะครับเกี่ยวกับคุณแม่นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามหรือเข้าไปดูในเพจของพี่นัทได้
นัดแฟนพันธุ์แท้และทีมงานได้ครับ
ครับผมนะฮะสอบถามพูดคุยได้เลยผู้ชายคนนี้ตรงไปตรงมาราคาได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้นี่เขายืนรอขอต่อราคาอยู่เขาบอกให้ได้เขาให้เลยให้ไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงๆเขาเป็นคนตรงไปตรงมาครับ
<laughs> ให้ได้เลย ครับ
และคุณลองคิดดูว่าคุณซื้อพระเหมือนได้ยืมไปใส่วันไหนคุณเบื่อวันไหนคุณไม่อยากได้แล้ววันไหนคุณอยากเอามาเปลี่ยนเป็นเงินคุณยังได้ราคาเดิมอยู่
ใช่ เดิมราคาเดิม
ผู้ชายคนนี้คนจริงครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่ริวครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับ
สนใจสินค้ามงคล by ริวจิตสัมผัส at เอ็ม ยู แปดแปด หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ <laughs>